สวัสดีครับทุกคน ผมภูมิกับโบลิขิตเรืองโหนงนะครับ วันนี้มีผลิตภัณฑ์ดีๆอยากจะมาแนะนำนะครับ นั่นก็คือตัวนี้เลยนะครับ เป็นยาสมุนไพรกระษัยเส้นตรามังกรดำนะครับ นี่ตัวนี้เลยนะครับ ซึ่งแต่ก่อนนะครับโบต้องบอกก่อนว่าโบก็เป็นคนหนึ่งนะที่เคยมีอาการแบบปวดหลังปวดเอวอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าตอนที่เรียนมหาลัยเนี่ยก็คือเคยเล่นละครเวที แล้วทีนี้ก็ได้มีโอกาสแบบ แสดงที่ฉากที่มันต้องเต้นแล้วก็ยกผู้หญิงที่เขาตัวใหญ่กว่าเราอะไรเงี้ยทำให้หลังเราทรุดนะครับ แล้วก็เหมือนแบบเกิดอาการแบบ กระดูกทับเส้นประสาทอะไรเงี้ย ซึ่งมันทำให้แบบปวดมากๆนะครับ ซึ่งโบก็ได้ผลิตภัณฑ์สมุนไพรแบบนี้แหละที่ทานแล้วแล้วก็ตอนนี้ก็หายดีเป็นปกติแล้วนะครับ ก็เลยนี่เลยอยากจะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ดีๆตัวนี้ให้ทุกคนได้ลองทานกัน ถ้าใครที่มีอาการแบบปวดหลังปวดเอว ปวดตามเส้นเอ็นตามข้อนะครับ ชามือชาเท้า นิ้วล็อกอะไรเงี้ย ทานได้หมดเลยนะครับ นี่ ยากระษัยเส้นตรามังกรดำนะครับผม ตัวนี้เป็นสมุนไพรแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ไม่ไม่อันตรายนะครับ ไม่มีผลข้างเคียงนะครับ แล้วก็ไม่มีสารตกค้างด้วยนี่ ดูจากข้างกล่องได้เลย มันจะเป็น ผลิตจากแก่นขี้เหล็กนะครับ เถารางแดง เถาวัลย์เปรียง เถาเอ็นอ่อนนะครับ แล้วก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด โอ้โห สมุนไพรแปดตัวเลยทีเดียวนะครับ ลูกค้าส่วนใหญ่ที่ที่ได้ทานตัวนี้ก็จะกลับมาบอกว่า คืออาการดีขึ้นเกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลย แล้วก็ซื้อซ้ำเยอะมากนะครับ ตัวนี้นะฮะ แล้วก็สำหรับโปรโมชั่นในช่วงนี้นะครับ มกราคมต้อนรับปีใหม่นะครับ ใครที่ซื้อหนึ่งกระปุกนะครับ จะได้ในราคา สามร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ แล้วก็จะมีโปรสามกระปุกด้วยอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับผม แล้วก็หกกระปุกจะอยู่ที่ สองพัน บาทนะครับ แล้วก็แถมอีกหนึ่งกระปุกเป็นเจ็ดกระปุกเลยทีเดียวนะครับ คุ้มมากๆเลย สำหรับใครที่โอนจ่ายก็จะได้ส่งฟรีนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่าย แต่ว่าถ้าใครต้องการเก็บปลายทางนะครับ ก็จะ จ่ายค่าส่งเพิ่มแค่ ห้าสิบ บาทแค่นั้นเองนะครับ สำหรับใครที่สนใจอยากจะสั่งซื้อนะครับ ก็สามารถที่จะแอดไลน์ไปสั่งได้เลยนะครับ ไลน์แอดก็จะมี แอดมังกรนะครับ แอท เอ็ม โอ เอ็น จี เค โอ เอ็น นะครับ ผมใส่แอดนำหน้าด้วยนะ แล้วก็ทางแฟนเพจมังกรดำก็ได้เหมือนกันนะครับ รวมไปถึงใครที่สะดวกคุยทางโทรศัพท์ หรือว่าสะดวกสอบถามแอดมินก็สามารถที่จะโทรมาได้ที่ ศูนย์ แปด สี่ สาม เก้า แปด หก เก้า สอง เก้า นะครับผม แต่ว่าลืมบอกไปนะ สำหรับใครที่แบบทานไปแล้ว ช่วง สามสี่ วันแรกเงี้ย มันจะมีอาการปวดหนักผิดปกติอย่างเงี้ยนะครับ ก็ไม่ต้องตกใจนะ มันเกิดจากการทำงานของยา ซึ่งยาตัวเนี้ยจะเข้าไปซ่อมแซมในส่วนที่มันมีปัญหาในร่างกายของเรา ทำให้ส่วนที่ปวดอยู่แล้วเนี่ยมันปวดหนักขึ้นนะครับ ซึ่งมันจะปวดอยู่สักประมาณไม่เกินอาทิตย์หนึ่งนะครับ มันก็จะค่อยๆคลายลง แล้วก็อาการปวดก็จะหายไปนะครับ หลายๆคนก็อาจจะแบบตกใจว่า เอ๊ะ ทำไมกินแล้วมันปวดหนักกว่าเดิมอะไรเงี้ยนะครับโอเค ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ สำหรับผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับ ไว้ใจได้มีทะเบียนยาเรียบร้อยนะครับผม แล้วก็ได้ขึ้นเป็นยาสามัญประจำบ้านด้วย สามารถทานได้ทุกครัวเรือนเลยก็ว่าได้นะครับ ฝากไว้ด้วย ยากระษัยเส้นตรามังกรดำครับ หาซื้อมาใช้กันได้ครับ